ที่จริงถ้าเราติดติดกระดุมไม่ถูกนะเราให้สวมันเลือกเลือกคนที่จะมาเป็นนายกนำเสนอสสเนี่ยอาจารย์ว่าเข้าท่าไหม
ไม่เข้าท่ามันไม่มีบทบัญญัติให้ทำได้
ก็หมุนถึงยุ่งไง
ที่จริงไม่ที่จริงไม่ยุ่งนะ
ยุ่งเดี๋ย
ไม่ที่จริงไม่มีอะไรยุ่งเลย
เพราะ
ก็ก็อยู่ในกระบวนการเลือกนายกอ่ะมันก็ทุกคนก็ทำตามรัฐธรรมนูญทั้งนั้นนะ
อะไรที่มันยุ่งเพราะ
ไม่ไม่ยุ่งอะไรสำหรับผมไม่มีความยุ่ง
ก็นั่งตั้งไม่ได้ดิไง
เอาตั้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ทำไมอ่ะ มีปัญหา
อ่ะก็ยุ่งเดี๋ย
ไม่ยุ่งจะยุ่งอะไรอ่ะ
ตกลงมายุ่งไม่ยุ่งเดี๋ย
ไม่ยุ่งถ้าถามผมมันไม่ยุ่งเลยถามนี่ที่ผมตอบแบบ ใจแบบไม่ได้มีขุ่นมัวอะไรเลยนะ
ครับ
คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันยุ่งเลย การไม่มีรัฐบาลเข้ามาการไม่มีรัฐบาลใหม่แต่ยังมีรัฐบาลเก่ามันก็ประเทศมันก็ไปได้อะใครบอกไปไม่ได้
ครับ
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ครับ
เออนั่นสิเป็นปัญหาอะไรกันนักกันหนาผมยังสงสัย
เออนะ
อ่ะก็เนี่ยก็เงินเดือนราชการก็ยังออก
ก็ก็
กับบริการที่ให้กับรัฐก็ยังมีเป็นปกติน้ำน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ครับ อืม อืม เขาก็ไปอยู่มันอย่างเงี้ยไปเรื่อยกันเนี่ย
ไม่ ก็ก็ก็ไม่ก็ไม่เป็นปัญหาอยู่ดีอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ แล้วมัน
ไม่ไม่รู้อะไรกันผมก็ไม่เข้าใจจะเป็นจะตายอะไรกันไม่เข้าใจ
ก็นั่นน่ะสิ
บอกว่าประเทศไม่มีรัฐบาลก็มีรัฐบาลอยู่นี่ไง
เออ
เออรัฐมนตรีก็ทำงานอยู่ทุกคนตอนเนี้ย
อย่างว่า
เออนั่นสิเออไม่ใช่ว่าไม่มีรัฐบาลก็มีรัฐบาลนี่
แล้วมันเอาอะไร
รัฐมนตรีก็มีทุกคนอ่ะ
มันเอาอะไรมาพูดกันนะ
ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ
มันเดือดร้อนอะไรกันนักหนาเนี่ย
เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
เออ
เห็นเอออาจารย์พูด
นั่นสิใครใครถ้าใครคิดว่าเดือดร้อนโทรมาคุยกับผมก็ได้ผมจะได้
เออเออเนี่ยเนี่ยพออาจารย์พูดงี้ผมผมชักผมเริ่มเข้าใจบางอย่างละ
ว่า
เงินเดือนมันก็ออกนะไม่ยุ่งเลยนักหนาวันเนี้ย
งานบริษัทก็ไม่ได้ปิดอสมทผมก็ทำงานทุกวันน่ะ
ถ้าจะ เออ
เออไม่เห็นมีอะไรเลยผมไปตลาดก็ยังมีซื้อหาอาหารกินได้ไฟก็ไม่ดับ เออมีน้ำท่วมนิดหน่อยตอนฝนตกเมื่อวันเสาร์วันศุกร์ที่ผ่านมาแค่นั้นเอง
เออ อืม
แล้วน้ำก็ลงแล้วอ่ะผู้ว่ากทมเขาก็มาดูดน้ำลงไปหมดแล้ว
ครับ
เออไองานก่อสร้างไอ้รถไฟฟ้าที่กำลังทำอยู่มันก็ทำมันไปเรื่อยๆมันจะเสร็จอยู่แล้ว
อืม
เอออะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
จี ดี พี โตแค่สามไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่เป็นไร
สามเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีไม่ติดลบอ่ะบางประเทศติดลบอ่ะเงินเฟ้อต่ำจะตายประเทศเงินเฟ้ออย่างอังกฤษเงินเฟ้อจนคนบ่นโอกแล้วนี่แม้มันเราไม่เห็นมันไม่เงินก็ไม่เฟ้อ
เออ ครับ
เออ ใช่ไหมเออไม่เห็นมีแบบ
แล้วมาโวยวายอะไรกันวะเนี่ย
ผมผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่รู้นะว่าเขาเขาคงไม่ได้โวยวายแต่เขาอาจจะปริวิตกอะไรกันแต่ต้องถามว่ามันปริวิตกอะไร
ครับ อืม
เออบอกถ้าเกิดประเทศไทยเป็นอย่างนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาผมก็แปลกใจมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวมาเพราะอะไรวะ
ครับ
เออส่งออกไม่ได้อะไรวะส่งออกไม่ได้ก็เห็นส่งกันโครมโครมโครม
สงสัยกันนักก็โทรมาหาอาจารย์วีระเนี่ย
เออ ผมอยากรู้อะว่าทำไมคนต้องบอกว่าเฮ้ยมันจะอยู่ไม่ได้เพราะอะไรอยากรู้อะเออผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรช่วยอธิบายผมฟังหน่อยเถอะผมอาจจะมองไม่เห็นเหลี่ยมนั้นก็ได้นะ
เออใช่
เออ ผมเห็นนักผมเห็นนักนักธุรกิจหรือใครก็พูดกันเยอะผมก็เลยสงสัยอะเออมันตรงไหนวะ
อืม
เออนะใครหรือหรือคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยใครเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการอ่ะมันไม่ไหวตรงไหนบอกมันหน่อยวะ
ครับ
เออใช่ไหมงบประมาณก็ยังใช้ได้มันถึงแม้ไม่มีรัฐบาลงบประมาณใช้ไปพลางก่อนก็ใช้ได้นี่
ใช่ เออ
เออ
ที่อาจารย์ในเวลาก็พูดเนี่ยผมมึงเข้าใจกันบ้างไหมเนี่ยต้องบอกเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือคือมันอะไรกันนักกันหนาหรอเออใช่ไหมไอ้หนุ่มกับเจ้าเฮ้ยถ้ามีพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลไม่ได้ประเทศมันจะบรรลัยวายวอดไอ้นี่บอกว่าเออถ้ามีสองลุงอยู่ไม่ได้ประเทศจะบรรลัยวายวอดอะไรของมันกันวะ
นะ ครับ อืม อืม พูดอะไรกัน
ขอบพระคุณ เออนะโอเคนะโอเคนะ
นะ